สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับไม่ใช่ว่าเว้าดังคือจังไห้กันมาแต่ดนแต่ว่า <laughs> อาจารย์บ่ได้ยินเนาะนะครับไม่บ่มีนะครับ เอามื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมนะครับของโคกหนองนาเฮาซึ่งเป็นมุมที่บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะผู้จะเก่าจะไปทั้งพุ่นจะไปมองมีของปลูก ของฟังที่ไปมองมีสวนผักสวนกล้วยนะครับ แต่มุมทางนี้นะครับเพิ่งถมขอบขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันต่ำ ปีที่แล้วนะครับซิมล่างเบิ่งฝนปีหนึ่งปรากฏว่าน้ำล้นสระนะครับพี่น้อง ก็เลยให้เขาถมขึ้นมาอีกแล้วก็ขยายขอบออกอีกนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันปลูกหยังใส่นะครับยังบ่ทันเฮ็ดหยังนะครับก็เบิ่ง ลู่ทางซะก่อนว่า แหล่งน้ำแห่งนี้จะพัฒนาเป็นอีหยังกันแน่นะครับ ตามที่ลูกชายว่าอยากเฮ็ดเป็นบ่อตกปลานะครับโดยการสร้างตูบน้อยตะขอบตะแคบ นะครับเพื่อให้เป็นบ่อตกปลาสั่นนะครับโดยการให้เซียนเบ็ดมานั่งซิดเบ็ดเล่นอยู่นี่สั่นนะครับแต่พัฒนาเป็นเกษตรแบบท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าจะเอาจังได้ดีนะครับแต่ว่าต้นไม้ก็เตรียมแล้วนะครับเพื่อจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวจัดเป็นงามๆเป็นทางย่างอยู่กลางสองฝั่งอาจจะเป็นไปด้วยต้นไม้หรือดอกไม้หยังก็แล้วแต่เนี่ยนะครับกำลังเบิ่งลู่ทางอยู่พี่น้องเนาะนะครับอ่ะคิดว่าน่าจะทันอยู่หรอกนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ คันคู่นี่ถมขึ้นมาใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับ ถมขึ้นมาใหม่ ถมสูงเติบอยู่จากต้นมักมี่ ที่ปลูกตะเกาเนี่ยปลูกอยู่หลังคู่นะครับปรากฏว่าเขาถมขึ้นมาอีก นะครับถมเข้ามาอีกเกือบ50 เซนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อ ป้องกันน้ำล้นนะครับ เฮ็ดคันคู่ให้มันแน่นหนาขึ้นไปนะครับพี่น้อง ส่วนยูคาลิปตัสนะครับที่ตัดต้นมันไปขายแล้วนะครับต่อมันก็จงไว้ซะก่อนเพราะว่าอาจจะเอาลำรุ่นนี้นะครับไปเฮ็ดคอกไก่เฮ็ดคอกปศุสัตว์นะครับพี่น้องนะครับ หลังจาก เขาหน้าป่าแล้วเขาก็คงจะง่ายเพราะที่จะเป็นคอกเป็ดคอกไก่ได้นะครับนี่ นะครับก็เลยจงไว้ซะก่อนจงไว้จะใส่ประโยชน์ซะก่อนเนาะหลังจากตัดไปเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่แล้วจังสิเมียนมันเทื่อเดียวนะครับเอาละภาพพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับมุมนี้ อ่ะนะครับบ่ว่า ยังบ่ทันปลูกหยังอยู่พี่น้องนะครับ มีด ผู้ใดบ่เอามันหาหน้าที่ มาปักไว้นี่นะครับเป็นมันหาหน้าที่นะครับพี่น้องมันสำปะหลังสำหรับไปเฮ็ดขนม นะครับเอาเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ ฝนตกไหมหญ้าเขียวขึ้นพี่น้องนะครับหญ้าเขียวขึ้นนะครับ เอามุมนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะยังบ่ทันได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งพอส่ำใดนะครับพี่น้องนะครับนี่ เป็นแปลนเลยนะครับก็ ที่จริงถ้าจะบ่เฮ็ดเป็นบ่อตกปลาหรือบ่เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็น่าจะ ตำไม้เข้าไปให้เบิดเลยเนาะปลูกไม้เข้าไปให้เบิดเลยครับเต็มนี่นะครับบ่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นไม้ป่าไม้หมากไม้ผลหยังก็แล้วแต่ละใส่เข้าไปให้ เต็มเข้าไว้นะครับแต่นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งลู่ทางซะก่อนจะเอาจังใดนะครับมีแต่ขอบนอกที่ปลูกมาแต่ก่อนก็มีพวกหมาก ลำไย หมากมี่นะครับพี่น้องนะครับลำไยกับแมงกินูนเมียนสิเบิดแล้วล่ะ นะครับ โดยมุมนี้นะครับพุกเป็นศาลาพักผ่อนนะครับพี่น้อง ขวัญใจชาวทุ่งก็ได้เอาต้นซ้ำสาใหญ่มาปลูกไว้นะครับปลูกไว้ใช้มุมเนี่ยละมุมเดินกว้างๆเนี่ย เมื่อต้นซ้ำสามันใหญ่ขึ้นมาก็จะได้เป็นห่มในบริเวณนี้นะครับ ต้นก้ามปูนะครับเนี่ยปลูกแล้ว นะครับ นะครับก้ามปูนะพี่น้องเนาะ หรือต้นสำสานะครับ นอกจากจะได้ห่มในเงาใบของเขาเขาก็เฮ็ดปุ๋ยได้อีกเนี่ยถมมามากกว้างเลยพี่น้องบัดนี้นะครับเป็นเดินกว้างเลยเพิ่น มีแผนว่าเมื่อเฮ็ดเป็นบ่อตกปลาปั๊บรถจะแล่นจวดเข้ามานี่ว่าซั่น มาจอดมาอวยแถวนี้ว่าซั่นเด้นะครับก็นั่งซุ่มไผซุ่มมัน ซีดเบ็ดเพิ่นๆไปนะครับ แต่มุมนี้เราคุยกันว่าเขาจะเอาหยังมาปลูกนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้เตรียมไว้นะครับ จะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ส่วนที่ปลูกมาก่อนแล้วเป็นหมักต้องนะครับพี่น้อง หมักต้องหมักไอ้ ตะเขียบมะเขียบนะครับ กับมะพร้าวก็ให้มันอยู่หมองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะพอขึ้นมาปั๊บก็จะเป็นห่มเป็นเงาให้กับศาลาเฮา ศาลาน้อยเฮาก็สิบ่ฮ้อนปานใดนะครับก็รอซุ่มนี่ใหญ่ส่วนขอบทั้งข้างนี่นะครับ ที่เตรียมไว้อยู่หั่นไส้ด่างไส้หยังเพื่อว่าสิปลูกประดับนะครับ เป็นแนวเขตหัวแล้วก็ตัดให้มันเสมองามๆมาสั่นนะครับ ให้เป็น สวนเกษตรท่องเที่ยวมาสั่นนี่ นะครับ ส่วนท่านนี้ก็ จะเฮ็ดเป็นแปลงว่านนะครับจะได้ซิมล่างปลูกไปแน่แล้วบางวานแล้วนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆพูนหวานย่านรังสีนะครับเขียวแหล่ๆพุ่น นะครับเอามุมนี้ยังบ่ทันถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะครับถมออกมากว้างเติบบัดนี้นะครับพี่น้อง ให้รถสามารถแล่นสวนกันได้นะครับ รถแล่นจวดเข้ามานี่นะครับ พี่น้อง นะครับ ว่าจะเฮ็ดเป็นบ่อตกปลาและเฮ็ดเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวไปในตัวนำว่าซั่นจะสิเป็นช่วงใดดอกเอาเบิ่งก่อนนะครับอันส่วนทางนี้เป็นฝั่งของ ลูกชายเขามีแผนจะเฮ็ดจะใดไม่รู้นะครับ ส่วนทางพุ่นของขวัญใจชาวทุ่งจัดการปลูกเรียบร้อยแล้วที่จัดนะครับ อันนี้ของลูกชายยังบ่ทันเฮ็ดจังใด ปลูกศาลาก็ยังบ่ทันได้เปิดมีแต่หมามานอน บักลง ซื้อหลงนะเป็น พนักงานเฝ้าอยู่นี่ เอิ้นนี่ยังเอิ้น บ่มีประโยชน์ประเยามันว่ายกข้อขึ้นเบิ่งแล้วมันก็นอนลงใหม่ <laughs> อ่ะนะครับ นี่เป็นมะเงาะเอิ้นมะเงาะนะครับต้นเงาะนะครับนี่ ที่กิ่งขอบสามาถึงแค่นี้นะครับพี่น้องขอบสามาถึงแค่นี้นะครับนี่ขอบสาตัวนี้มาถึงแค่นี้ตัวนี้ก็เป็นแค่หน้า แต่ปรากฏว่าถมขยับออกมาอีกนะครับ เพื่อให้มันกว้างให้เข้าสะดวกออกสะดวก นะครับ โดยอ่านจะเอาบ่อตัวนี้เฮ็ดเป็นบ่อตกปลาย่อมๆสำหรับซ้อมมือ เสี้ยนตกปลานะครับพี่น้องแล้วก็เลยเฮ็ดศาลาพักผ่อนให้ก็บ่แน่นะครับ เมื่อบ่อตกปลาบ่ได้ผลเขาก็มีแผนสองโดยการ ลงปุ๋ยนั่นจะปรับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านอาหารโดยเอาปลาอยู่นี่นะครับคือประกอบการแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมองนั่งกินนะครับยามคนเขามากก็จะมีลำซ่ากาแฟมีอีหยังก็ว่าไปเดี๋ยวเบิ้งสักก่อนพี่น้องนะครับช่วงนี้ติงว่าท่านได้ค่าโควิดอยู่ นี่ก็คือต้นไส้ไส้ด่างไส้ย่อยนะครับไส้เกาหลี ที่เขาจะปลูกตามขอบนะครับ ไส้ตามขอบนี่ให้มันสวยงามเสมอกัน แล้วก็ทั้งนี้ก็สิไส้เป็นขอบคือกันนะครับพี่น้องโดยเดินนี่นะครับ อาจจะเป็นเฮ็ดเป็น จะเป็นยังละบอกบ่ถึงแต่ถมไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือไส้ที่เตรียมไว้พี่น้องนะครับ ไส้ด่างนะครับ นะครับพี่น้องนี่ไส้ด่างนะครับ ปลูกมันก็จะงามไปอีกแบบนะครับ ส่วนทางนี้ถมเป็นถนนนะครับ เพื่อเข้าไปหาคอกไก่นะครับ เป็นคอกไก่ไข่ สองฝั่งถนนก็ปลูกผักไว้กิน ที่จริงปลูกมาก่อนพี่น้องแล้วมาปรับเปลี่ยนถนนที่หลัง ผักขาตัวนี้ก็เลยดันไปอยู่กลางสามแยกซะ <laughs> อาจจะได้ย้ายออกอยู่เนาะเพราะว่ารถเขาเลี้ยวยากนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งจะเข้า นะครับนี่เป็นผักขานะครับ ต้นหมาก มะยงชิดนะครับ พี่น้องมะยงชิดนะครับ หมากปาง ปางใหญ่ หมากกระทัน ยูคาเนี่ยเอาไว้ถ้าใส่สักก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวบ่ทันเอาออกเอาไว้ถ้าใส่สักก่อน นะครับเบิดประโยชน์แล้วจังสิเมียน <laughs> นะครับ แปลงนี้นะครับเฮ็ดเป็นแปลงหว่านโดยการปลูกว่านย่านรังสีใส่นะครับ เริ่มปลูกใส่เป็นแถวเป็นแนวแล้วนะครับ แถวนั้นเป็นว่านชักมดลูกยังบ่ทันงอกอยู่นะครับ เดี๋ยวปลูกใส่ นะครับ มีต้นชมพู่พี่น้องเนาะ นะครับสองข้างทางสลับด้วยนางเอกเขาเอาพริกมาหยอดใส่แล้วขึ้นเสย นะครับ ว่านย่านรังสีพี่น้องนะครับ นะครับ เพราะว่าเป็นว่านรักษาฤทธิ์ดวงว่านพุทธคุณหายากแล้วต้องเพาะไว้นะครับ ท่านี้มากก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ข้างโรงปุ๋ยมาเนี่ยนะครับข้างโรงผลิตปุ๋ยเขาเนี่ย นะครับ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับพอปุ๋ยเป็นแล้วก็ทื่นเขาใส่นี่เลยดิ นะครับพี่น้องเดี๋ยวยังบ่ทันแล้วนะครับยังบ่ทันเคลียร์พื้นที่อยู่ยังอุปกรณ์ตัวทางยังก็ยังอยู่ นะครับพี่น้อง นะเป็นมุมที่บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับโคกหนองนา นะครับพี่น้องนี่เนาะ ออกดอกแล้วหมักอันนี้ได้กินเร็วอยู่พี่น้องปลูกปีไก่นี่นะครับปลูกปีเดียวก็ได้กินเลย นะครับนี่เป็นด้านหลังเนาะ พูดกระท่อมน้อยนางเอกอยู่พุ่นนะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไปในโซนทางนี้เนาะ อันนี้ก็คือกระสอบปุ๋ยคอกที่เขาจะเอามาเฮ็ดปุ๋ยครับพี่น้องผุเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวจะได้เฝ้าเร่งเฮ็ดให้มันแล้วนะครับ จะเป็นไปได้ก็จะได้ค้นเขาพุ่นแล้วมักให้มันแล้วเลยนะครับ กับแกบดำกับหยังเนี่ยนะครับ เพื่อให้ท่าน ลงหน้าปีนี้นะท่านเพาะท่านปลูกนะครับ นะครับพี่น้องย่านรังสีนะครับ อันนี้ได้ น่องท่อมมาต้นหนึ่งนะครับพี่น้อง ได้น่องท่อมมาต้นหนึ่งนะครับ ว่าไว้ลองเป็นยาลองเบิ่งว่าท่านเป็นบ่นะครับส่วนนี้ก็คือคอกไก่ที่เฮ็ดใหม่นะครับ ที่ทำใหม่นะครับ เป็นคอกไก่ไข่นะครับพี่น้อง นะครับถ้าเป็นไปได้ก็สิขยายให้เต็มนี่เบิดละไก่ไข่ ไข่ได้ขายดีดีจองกันได้เสมอ อ่ะ ปรับมามุมทั้งนี้ไปนี่นะครับพี่น้องเป็นคอกไก่ไข่ นะครับสร้างเขาเฮ็ดให้ใหม่เนาะเป็นคอกไก่ไข่ด้านหลังบ้าน นะครับ เดี๋ยวก็จะได้ เฮ็ดร่องระบายน้ำนี่สอดออกไปหันถ้าบ่เฮ็ดนี่ ฝนตกมา ใช้ค่าตัวนี้นะครับลงนี่เขาไก่ไข่แน่นอนนะก็เลยสิ ให้สร้างเขา ลอกร่องนี้นะครับ ลอกร่องนี่แหละ ลอก ให้ออกมาพี่ เป็นร่างระบายน้ำนะครับโดยเอาท่อเขียวๆนั่นแหละนะครับ อ่ะไก่ไข่เขาได้ทุกมือด้วยพี่น้องนี่ นะครับได้ทุกวันนะครับ จะขยายให้เต็มนี่ละมันนะครับสำหรับคอกไก่ไข่เนาะ บ่เข้าไปหรอกพี่น้อง แน่นหนาดีอยู่พอสมควร ส่วนมากท่านี้ก็เป็นโรง เรือนเพาะชำเพาะต้นหวานสมุนไพรไม้มงคลคือเก่านะครับพี่น้องเพียงแต่ว่า ขยับเขาอีกนะครับขยับให้มันกระชับเขาอีกนะครับ โดยท่านนี้ก็ให้เป็นที่จอดรถบัดนะครับพี่น้องตอนนั้นจอดที่พุ่น นะครับมัน เครื่องมองว่างของขายนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบอาหารสอบปุ๋ยสอบหยัง ก็เลยจะเอารถมาไว้ทั้งพี่แล้วท่านนั้นจะเป็นหมองว่างปุ๋ยว่างสอบอาหารสอบหยังนะครับ โดย ย่นพื้นที่เลื่อนเพาะซ้ำเขาอีกนะครับพี่น้อง เลื่อนเพาะซ้ำเพาะหวานเพาะหยังเนาะนะครับ พวกลูกน้องเขาแตกแซวๆ นะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งครับอีกจักมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่บ่ค่อยได้นำเสนอปานใด ทางนี้ก็คอกหมา ไม่ นายกคนอื้ออ้าย แล้วแต่สวยๆเนาะนั่นก็หมา มันก็หมา ลูกชายลูกสะใภ้มักหมาเพราะหาหมามาเลี้ยง มาเสียงดังแท้เลยเนี่ยฮะ จะเป็นพันธุ์ยังไง เฮ้ย กาโม่ตัวใหญ่ๆนี่กาโม่บักหน้าเฮียนๆนี่บัก ยูนายยู กาโม่ อ่ะทางด้านนี้ครับบางมีบางม่วงเริ่มใหญ่แล้ว นี่ตอนนั้นก็ได้เป็นห่มเป็นเงาเลยพี่น้องปลูกปีเดียวนี่นะครับนี่ อันนั้นเป็นต้นดอกจำปีนะครับดอกจำปี จำปีจำปาด้านนั้นก็แม่นนะครับ เรือนเพาะชำนี่ไส้เกาหลี เดี๋ยวจะได้ออกไปปลูกประดับเบิดนะอันนี้ เข้าฤาษี แล้ววกมาทางนาล้านมันนะครับวกมาทางนาล้านค่ะ นะครับนี่เป็นหมองจอดรถเนาะซึ่งขยายออกมาใหม่ นะครับแต่ก่อนพักจอดอยู่นี่นะครับ มัน เครื่องนะครับจะว่างของขาย ว่างอาหารว่างหัวอาหารว่างสอบ ปุ๋ยสอบหยังนะครับ เดี๋ยวจะย้ายรถมาพี่ท่านนี้ก็จะเฮ็ดเป็นหมอว่างของเต็มตัว นี่เป็นร้านค้า บ่อปลาบ่อน้ำตก ปลาคาร์ฟ มาด้านนั้นก็หม่องผ่อนคลายสนุกเกอร์ให้เซียนได้ลองฝีมือกัน อ่ะทั้งงานก็เป็นทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง ถนนคอนกรีตรพชสมัยตะกี้เนาะครับอ่ะบรรยากาศ